ระบบ TSW คืออะไร และระบบ TSW นี้แตกต่างจากการขายของออนไลน์อย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ ระบบ TSW คือการขายสินค้าออนไลน์ ซึ่งมีสินค้าอยู่ด้วยกัน 6 หมวดหมู่ครับ นั่นก็คือสินค้าความเชื่อ หมวดหมู่อาหารเสริม สกินแคร์เครื่องสำอาง สินค้าดิจิทัล สินค้านวัตกรรม และที่ว้าวที่สุดล่าสุดเลยนะครับ นั่นก็คือเพชรและทองครับ แล้ว TSW แตกต่างจากระบบการขายของออนไลน์โดยทั่วไปอย่างไร TSW ของเรานะครับมีระบบการขายของออนไลน์ที่ตัดปัญหาที่ผู้ขายสินค้าออนไลน์ต่างๆ มักจะพบเจอ ยกตัวอย่างเช่น ปัญหาข้อแรกนะครับก็คือการสต็อกสินค้าที่จะต้องมีจำนวนเยอะมากเพื่อทำกำไรให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ต้นทุนต่ำที่สุด แต่ TSW ของเรานะครับตัดปัญหาในเรื่องของการสต็อกสินค้า โดยให้เงื่อนไขพิเศษสุดกับผู้ขายในการเปิดบิลกับตัวแทน ซึ่งจะทำให้ได้กำไรมากสูงสุดถึง 50% เลยทีเดียวครับ เริ่มต้นเปิดบิลเพียงแค่ 3,500 บาท สูงสุด 150,000 บาท เปิดบิลเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่ต้องสต็อกสินค้าครับ หลังจากนั้นไม่จำเป็นต้องเปิดบิลอีกเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องสต็อกสินค้าด้วย เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะขายสินค้าชิ้นไหนก็ตามนะครับที่มีอยู่ในระบบสามารถขายได้เลย และที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องสต็อกสินค้าตลอดชีพครับ ปกติแล้วนะครับการขายสินค้าออนไลน์เนี่ยจะต้องสต็อกเยอะๆใช่ไหมครับ แต่ว่า TSW ของเราไม่จำเป็นจะต้องสต็อกสินค้านะครับ อยากขายสินค้าชิ้นไหนเพื่อนำไปทำกำไรก็สามารถทำได้เลย ยกตัวอย่างเช่น คุณต้องการขายสินค้า 2 ชิ้นนี้นะครับก็สามารถนำไปโพสต์ เพื่อนำไปขายได้เลย ไม่ต้องสต็อกเยอะๆให้ปวดหัวนะครับ อยากขายสินค้าชนิดไหนในระบบก็สามารถทำได้เลย แถมยังได้เรทราคาที่ดีตามการเปิดบิลครั้งแรกอีกด้วยครับ ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่ขยันแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่ถ้าเกิดแม่ค้ารายใหญ่ไม่ส่งสินค้ามาก็จบ ลงทุนไปตั้งเยอะก็ fail นะครับ ระบบ TSW ตัดปัญหานี้ไปครับ สามารถนำสินค้าในระบบของเรามาขายได้เลยนะครับ ขายเมื่อไหร่ก็ได้ สะดวกเมื่อไหร่ ขายได้เมื่อนั้นเลย ไม่จำเป็นต้องเช็คสต็อกสินค้าในระบบครับ หากคุณเป็นคนที่ขี้เกียจแพ็คสินค้าเองนะครับ ทาง TSW ของเรามีทีมงานในการแพ็คของและคอยส่งสินค้าให้กับคุณ สะดวกสบายง่ายมากๆเลยแหละครับ เห็นไหมเลยครับว่าระบบ TSW นั้นเจ๋งแค่ไหน อยากขายสินค้าออนไลน์เพียงแค่คลิกให้ระบบจัดการให้แนะนำเลยครับ TSW บอกลาปัญหาการขายของออนไลน์นะครับ ให้คุณได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพียงแค่คลิก ครบจบที่ระบบเดียวครับ สนใจทักแชทมาเลยนะครับ